สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตในเรื่องของ การตรวจสุขภาพนะคะใบรับรองแพทย์ Fit to Fly ก่อนเดินทาง จากเมื่อก่อนนี่ตรวจที่รามานะคะ แนะนำให้ทุกคนไปตรวจที่ศูนย์เรวดีที่รามานะคะ ตรวจวันนี้จะได้ผลอีกวันหนึ่งก็คือ ตรวจ 11 โมงวันนี้ก็ได้ผล 11 โมงวันพรุ่งนี้ เป็นอย่างนั้น ทีนี้ตอนช่วงนี้โควิดมันระบาดค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็มีการ อุบัติใหม่ของโควิดที่มันกลายพันธุ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยสายการบินก็กำหนดเข้มข้นขึ้นว่าต้องตรวจภายใน 48 ชั่วโมง ตรวจเสร็จต้องบินภายใน 48 ชั่วโมงนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องตรวจเรียลไทม์ค่อนข้างที่จะแบบ เข้ม เงื่อนไขกำหนดที่ ยากขึ้น เพราะว่าที่เคยตรวจเคยแนะนำน้องไปตรวจอะ เมื่อก่อนที่รู้ก็คือตรวจของรามา 11 โมงวันนี้ได้ผลของพรุ่งนี้ แต่ณปัจจุบันมีการอัปเดตนะคะ สามารถตรวจเช้าแล้วก็ได้ผล เย็น แต่ก็ต้องยื่นใบยื่นตั๋วให้เขาดูด้วยว่าเราบินวันนี้เวลานี้แล้วก็สายการบินนี้เขากำหนดไม่เกิน 48 ชั่วโมงนะคะ ของรามาตรวจทุกวันนะคะ วันอาทิตย์ก็ตรวจไม่ได้หยุด ก็ถ้าเกิดเราต้องเดินทางเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งหรือว่าเป็น ไฟล์ดึกนะคะก็เราสามารถไปตรวจก่อน9โมงนะคะ ตรวจไป ตั้งแต่7โมงไปถึง8โมงครึ่ง ไม่เกิน8โมงครึ่งนะคะ แล้วก็จะได้รับผลประมาณ5โมงเย็นของวันนั้นๆเลย แต่ว่าก็คือต้องแจ้งเขาก่อนว่าเราจำเป็นต้องใช้ใบรับรองแพทย์เพื่อ ขึ้นเครื่องสายการบินนี้กำหนด ซึ่งจะต้องตรวจ โทรเช็คของสายการบินแต่ละสายการบินนะคะ เขากำหนดเงื่อนไขไม่เหมือนกัน นะคะ บางประเทศก็ หยวนก็ถึง 72 ชั่วโมงก็ยังบินได้ แต่บางสายการบินก็กำหนดไม่เกิน 48 ชั่วโมง มีของบางที่ไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ ไปถึงปลายทางต้องตรวจ ATK คือตรวจสวอปจมูกอีก ก่อนเข้าประเทศของเขาอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ ก็เช็คข้อมูล กับสายการบินและก็ปลายทางของประเทศที่เราจะเดินทางดีๆแล้วกัน จะได้ไม่พลาดนะคะ เพราะว่าเมื่อวานมี ผู้โดยสารท่านหนึ่ง เขาก็ติดตามข้อมูลจาก ทีวีจากอะไรก็จากทีวีจากอินเทอร์เน็ตอะทีนี้เขาไม่ได้เช็คกับสายการบิน พอไปถึงสายการบินปฏิเสธการขึ้นเครื่อง เพราะว่าใบรับรองแพทย์เขาตรวจตั้งแต่ 2 วันที่แล้ว คือถ้าเกิดนับณวันที่จะขึ้นเครื่องอ่ะก็คืออยู่ในเงื่อนไขของ 72 ชั่วโมง แต่ว่าพอไปถึงปลายทางมันไม่พอละ 72 ชั่วโมง มันจะเกิดเวลามันไม่มีไม่เหลือ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆเนี่ยก็เผื่อเวลาเดินทางเสร็จไปถึงปลายทาง 24 ชั่วโมงหรือ 48 ชั่วโมง ถ้าเกิดเขากำหนดให้มันเป็น 72 นะคะ 72 ปลายทางจะต้องเหลือภายใน 72 ชั่วโมงของปลายทางนะคะ โอเคสำหรับคนที่เดินทางต่างประเทศบ่อยๆ ก็น่าจะรู้แหละ แต่อันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่วางแผนจะไปว่าตรวจโควิดที่ไหน แล้วก็สามารถตรวจ real time ได้ไหม ของศูนย์เรวดีของรามา ราคาถูกสุดอยู่แล้วค่ะ 2,800 บาท ก็คือตรวจวันเดียวก็ได้ แต่ต้องมีใบตัวให้ อันนี้มาอัปเดตตรงนี้ก็มีใบเสร็จให้ดูนะคะ แล้วก็คือว่ามีตรวจ มันมีทั้งตรวจ ATK ก็ตรวจ RT PCR Test นะคะ real time นะคะ ของเราก็เราก็ปรับตัวไปกับเขากับทางโรคอุบัติใหม่ และสายการบินก็กำหนดเพิ่มขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ เราก็ต้องเช็คทุกครั้งที่เดินทาง จะได้ไม่พลาดนะคะ และจะได้ไม่ตกเครื่อง เพราะว่าถ้าตกเครื่องปุ๊บเสียเวลาเสียตังค์เพิ่มด้วยในการเลื่อนตั๋ว โอเค ฝากไว้นะคะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ